อาบน้ำแล้วไปลูก อาบน้ำแล้วล้างห้องน้ำให้แม่นำเด้อ
ครับแม่ เดี๋ยวล้างให้
มานี่ดู มานี่มาฟังอันนี้มาฟังอันนี้
ยังแม่
เบิ่งนี่อาบน้ำแล้วแม่บอกให้ล้างห้องน้ำห้องน้ำเป็นหยังจังบ่ล้าง
ผมล้างแล้วอาบแล้วก็ล้างเรียบร้อยอย่างดี
ล้างจังไดคือสกปรกอยู่เบิ่งแน่
ก็น้ำในถังอะไรสาดล้างอย่างดีครับอย่างดีนะ
โอ้ยคำพ่อเนาะคำพ่อมันดับเลือดเลือดเอียดเลียดแหลกเป้เป้อยู่ เอาพี่แม่ไม่ต่อใจ นี่พอดีเลยทางแบรนด์วิกซอเขาส่งน้ำยาล้างห้องน้ำสูตรใหม่มาให้วิกซอโกมาเป็นตัวซอยในการล้างห้องน้ำป้าเฮาไปลองเบิง
วิกซอโกสะอาดไวสบายแรงขจัดคราบแน่นฝังลึกฆ่าเชื้อแบคทีเรีย 99.9% และเชื้อราและที่สำคัญขัดออกง่ายไม่ต้องใช้แรงเยอะแถมกลิ่นยังไม่ฉุนอีกด้วย
ผู้ว่ามันจอยป้องกันค่ะที่กลับมาเกาะติดใหม่ทำความสะอาดครั้งต่อไปมันง่ายขึ้น
โอ้ ดีอีหลี
หน้าที่ล้างห้องน้ำต่อไปนี่แม่มอบให้ลูกเฮ็ดเอาไปเลย โอ้ยออกมาเลยลูกมันจะอาบแล้วออกมาลูกออกมามันจะอาบเกลี้ยงหมดจดแล้วออกมาลูกออกมาออกมาออกมาลูกมามามา